ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Ducati อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถูกเปิดตัวพร้อมกันกับเจ้า Streetfighter วี ทู ที่เราเพิ่งจะนำเสนอข้อมูลของมันไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนส่วนตัวรถที่เราจะพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้ก็คือพี่ใหญ่ของมันที่ได้รับการปรับสเปคใหม่แบบเต็มขั้นนะครับอย่างตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ SP ซึ่งคอนเซปต์ในการสร้างตัวรถรุ่นนี้นั้นเอาจริงๆก็จะเหมือนกับตัว Ducati Panigale V โฟร์ SP ที่เปิดตัวกันไปเมื่อประมาณ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วและเช่นเดิมครับว่าเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i อีกครั้งส่วนข้อมูลของเจ้า Ducati Streetfighter V โฟร์ SP ก็มีอยู่ว่ามันจะถูกสร้างบนพื้นฐานเดียวกันกับตัว Streetfighter V โฟร์ S แต่จะถูกเสริมเติมแต่งด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่ใส่เข้ามาเพื่อให้ตัวรถมีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นชุด body part ต่างๆของมันจะต้องถูกตกแต่งด้วยลวดลายกราฟิกพิเศษนะครับโดยจะเป็นลวดลายสีดำแดงและเงินแบบเดียวกับตัวแข่ง Ducati Panigale วี โฟร์ อาร์ ในรอบ Winter Test ของศึก ดับเบิลยู เอส บี เค ส่วนเบาะนั่งก็เปลี่ยนใหม่ให้เป็นแบบหุ้มหนัง Alcantara แผงคอก็เป็นแบบ ซี เอ็น ซี พร้อมเลเซอร์ลำดับการผลิตปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์สนามและตัวพักเท้าเองก็เป็นแบบงาน ซี เอ็น ซี ที่ผู้ขี่สามารถปรับตั้งตำแหน่งพักเท้าของตนเองตามความถนัดได้เหมือนกับตัวแข่งเป๊ะๆไม่เพียงเท่านั้นครับตัว Streetfighter V โฟร์ SP คันนี้ยังมีการใส่ออปชั่นที่ยกมาจากรถซูเปอร์ไบค์สุด rare อย่างตัว Superleggera วี โฟร์ เข้ามาด้วยเริ่มจากชุดล้อคาร์บอนห้าก้านคู่จาก บี เอส ที ซึ่งเบากว่าเดิมราวๆ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมและมันช่วยลดแรงเฉื่อยที่ล้อหน้าลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และล้อหลังเนี่ยลดลงกว่าเดิมไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำให้ตัวรถสามารถพลิกเลี้ยวได้อย่างฉับไวมากยิ่งขึ้นคาลิเปอร์เบรกเองก็มีการอัปเกรดจาก Brembo Stylema เป็นตัว Brembo Stylema R ซึ่งเบากว่าและทนทานความร้อนได้ดีกว่าขณะที่ตัวปั๊มบนก็เป็นปั๊ม Radial Brembo เอ็ม ซี เอส ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวรีโมทปรับระดับก้านเบรกมาให้ด้วยและที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนระบบส่งกำลังก็มีการอัปเกรดชุดคลัตช์เป็นแบบคลัตช์แห้ง เอส ที เอ็ม Evo เอส บี เค เพื่อการตัดต่อกำลังที่ดุดันกว่าเดิมส่วนชุดโซ่ก็จะเป็นโซ่เบอร์ ห้าสองศูนย์ ที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมด้วยเช่นกันฝั่งระบบช่วยเหลือผู้ขี่ต่างๆเอาจริงๆก็จะมีพื้นฐานเดียวกันกับตัวรถ Streetfighter วี โฟร์ เอส นั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Bosch Evo Cornering เอ บี เอส ระบบ Ducati Traction Control Evo ทรี ระบบ Ducati Slide Control ระบบ Ducati Wheelie Control ระบบ Ducati Power Launch Control ระบบ Ducati Quick Shifter Evo ทู ระบบ Engine Brake Control Evo หรือแม้แต่ระบบ Ducati Electronic Suspension Evo หรือก็คือระบบโช้คไฟฟ้า ที่จะทำงานร่วมกับชุดระบบกันสะเทือนหน้าหลังซึ่งยกมาจากของ Öhlins ก็ยังคงมีมาให้ในตัว Streetfighter V โฟร์ SP คันนี้ แต่ที่จะพิเศษกว่าตัว Streetfighter วี โฟร์ เอส ขึ้นไปอีกขั้นก็คือมันจะมาพร้อมกับระบบ Data Log Ducati Data Analyzer Plus หรือก็คือระบบที่จะคอยเก็บค่าสถานะการทำงานต่างๆ ของตัวรถตอนที่อยู่ในสนามแข่ง โดยจะเป็นการเก็บข้อมูลร่วมกับระบบ จี พี เอส เพื่อที่ผู้ขี่จะได้รู้เลยนะครับว่าในแต่ละโค้งเนี่ยตัวเองทำอะไรกับรถไปบ้าง มีอะไรต้องปรับแก้บ้าง เรียกได้ว่ารองรับการใช้งานในสนามแข่งแบบสุดๆไปเลย ด้านชิ้นส่วนโครงสร้างหลักอื่นๆของเจ้า Ducati Streetfighter V โฟร์ SP คันนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่ามันเป็นพื้นฐานเดียวกันกับตัว Streetfighter วี โฟร์ เอส นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ของมันจึงจะยังคงเป็นบล็อก วี โฟร์ ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสี่ แรงม้า ชุดเฟรมก็ยังคงเป็นแบบอลูมิเนียม front frame น้ำหนักเบา เช่นเดียวกันกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนเดี่ยวทางด้านหลัง ระบบเบรกนอกจากตัวคลิปเปอร์เบรกทางด้านหน้าที่เปลี่ยนไปตัวจานเบรกด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นไซส์เดิมนะครับคือไซส์ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรแต่นี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่รถมอเตอร์ไซค์ production bike จะสามารถใส่มาให้ได้ โดยสำหรับราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ SP ก็จะสนนราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์หรือก็คือราวๆ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โดยราคาที่ผมว่ามานั้นเป็นราคาสำหรับการวางจำหน่ายในประเทศอังกฤษเท่านั้นนะครับ แต่มันจะถูกนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราหรือไม่ อันนี้ก็มีแต่จะต้องรออัปเดตข้อมูลกันต่อไปเท่านั้น หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ารอไม่ไหวจะออกตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ เอส ไปเลยดีกว่า ก็ไปย้อนดู Full Review ของพี่พล MotoRival ที่ได้เคยทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วได้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนอีกครั้งเพื่อที่จะได้รู้ว่าเจ้า Super Naked Bike คันนี้เนี่ยมี character ที่น่าสนใจและน่าใช้อย่างไรบ้าง แต่ก่อนจากกันไปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fan Page Facebook MotoRival ให้กับพวกเราหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ